สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยที่ 2 เรื่องประวัติของโรงเรียนและชุมชนนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ก็คือเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะ ผังมโนทัศน์นะคะ ในหน่วยนี้เราจะเรียนกันอยู่ 2 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือการศึกษาประวัติของโรงเรียน และการศึกษาประวัติของชุมชน แต่สำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อแรกก่อนนะคะ คือการศึกษาประวัติของโรงเรียนนั่นเอง การศึกษาประวัติของโรงเรียนนะคะ จะมีอยู่ 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียน ข้อที่ 2 คือการใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียน 3. ตัวอย่างประวัติของโรงเรียนนะคะ หลักฐานการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือเอกสารของโรงเรียน ข้อที่ 2 คือคำบอกเล่าจากผู้รู้นะคะ หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง 3. ภาพถ่ายนะคะ การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนนะคะ ก็คือเป็นการแบ่งไปตามปีพศต่างๆนะคะ ว่าในแต่ละปีพศนั้นมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะ ตัวอย่างประวัติโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือประวัติความเป็นมา 2. สภาพปัจจุบัน 3. ความภาคภูมิใจของโรงเรียน 4. หลักฐานและแหล่งสืบค้นข้อมูลนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีงานอะไรให้นักเรียนทำนะคะ แต่จะมอบหมายให้นักเรียนไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในหน่วยที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจอ่านและตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ